อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กด ไลค์
กด
กด
สับตะไคร้
ไลค์ กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
ให้ฉาย
ให้ใช้
กับแม่
กับแม่
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจนะคะ
ขอบคุณทุกคนครับผม ไปเดินไป
ขอบคุณทุกคน
เดินไปดิ รถเขาจะหยุดให้เราไหม ดูนะนี่เขาหยุดให้เราตั้งแต่เนิ่นๆเลยเห็นไหม
อยู่
นี่ อันนี้เป็นอะไรลูก ฝั่งนี้เป็นอะไร ฮะ
Det er
นี่เป็นอะไร
hva den
เป็น theater theater
Ja, teater.
Theater เป็น theater ฝั่งนี้เป็นร้านเสริมสวยในตำนาน
Konserthuset.
เปิดตั้งแต่เมืองบูเดอร์เพิ่งก่อตั้งมาใหม่ๆร้านเป็นร้านแรกๆเลยที่เปิดเป็นร้านตัดผมเสริมสวยตัดผม
Før var det en I krigen var det en vei her.
นี่ Villeste luken stengt Steng uke åpningstid mandag fredag 9 ถึง 15.30 เขาปิดแล้วมั้ง
Ja, det er stengt. Det står mandag til fredag. Så det er stengt.
อันนี้เป็น theater เขาปิดนะ เขาปิดแล้ว
Kammer.
เพราะมันเขาเปิดถึง <laughs> วันนี้สวยค่ะสวย theater ใหญ่มาก โรงละครใหญ่มาก ส่วนฝั่งนี้เป็นร้านอาหาร อินเดีย เขากำลังทำตึกอยู่ ทำตึกใหม่
Hva de gjør nå?
ฮะเขา อุปสิ่งเฮีย
Pusser de opp? Ja, ok.
ร้านอาหารอินเดีย อันนี้เป็น ร้าน ขายพวกเครื่อง อะไรนะ ร้านขายพวกเครื่อง
Jeg husker jeg var her i sommer.
เดินป่าเดินเขาแล้วก็ นี่ไอ้ตัวอะไร วะ
Jeg husker jeg var her i sommer i fjor.
ตัวอะไร วะ คล้ายๆกับตัวอะไรที่เขาอยู่เขาอ่ะเขาเรียกทรนภาษาไทยไม่แน่ใจว่าตัวยักษ์หรือตัวคนรูหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเข้าไปดูดิเข้าไปดูดิไปเข้าไปดูคนรูดิไป นี่ตรงนี้ก็มีเขาปิดหรือเขาปิดแล้วนี่
Det er påskeferie.
นี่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 
Man husker når det var her sommer i fjor.
เดี๋ยว เขาปิดหน้าโพสแกเขาปิด
Instead of going out tomorrow, we could just do a binge or
อันนี้ก็ปิดเซเว่นก็ปิดจ้าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นเซเว่นนะ
Har de
แล้วเนี่ย
lagt
แล้วเขาไม่ลงตัวเกี่ยวกับค่าเช่าเขาก็เลยย้ายออกก็เลยปิดไปแล้วนี่
Ja, nå 7-Eleven borte.
เมื่อก่อนเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นลูก
Hadde det vært sånn i Thailand, da hadde det vært sånn overalt. En der, en der og
เอ๊ะ เยอะฉายบอกถ้าเป็นเมืองไทยนะเซเว่นทุกที่เลยโอ้โหรองเท้าเขาสวยมากอันนี้ร้านรองเท้า
Og her kjenner jeg litt der.
แม่ดูรองเท้ามาใหม่ดิ
Det er lenge siden jeg har vært her.
ไหนดูสิแม่บอกแม่จะถ่ายรูปถอย ไหนแผนกเด็กอ้าวชาย
Mm?
ฮะกี่ขวบลูกฮะกี่ขวบลูก3 ขวบเหรอ
Jeg husker jeg brukte å gjøre det da jeg var liten.
ดูขอทานอันนี้เป็นโรงหนังโรงหนังไปดูดิหนังอะไรเรื่องอะไรเข้าตอนนี้ดูดิฉายปะนี่เป็นโรงหนังโรงหนังเล็กๆมีไม่กี่โรงเอง
Det er
เขาน่าจะ
og da
หนังเรื่องอะไรเข้าตอนนี้
Hopper, Happy og Sonic.
ฮบไป
Ja, det er litt sånn forskjellig, faktisk. Og så bare se boller.
โรงน้อยๆเมืองน้อยๆนู่นน่ะเดิน เข้าไปตรงนู้นน่ะโรงหนังอ่ะน่ะอยากดูไหมฮะอยากดูไหม
Sonic alle hater Ja, jeg er litt langt fra. Se et film.
ข้างบนเป็นร้านอาหา ร
Og så helt oppe er det lasertag.
มีร้านหนังสือ
Action Hall.
นี่ไงตัวเอง ชอบเนี่ยร้านหนังสือเนี่ย
Her er de Bodø-Glimt. Du sa jo at du skulle få en Bodø-Glimt-drakt eller noe sånt
ฮะ
før i dag.
ร้านเสื้อผ้าลดราคา
Når jeg hadde på meg gul T-skjorte bare for
แต่คนนี้มาจากไหน <laughs> โอ้โหดูจักรยานแก <laughs> ดูจักรยานแกใส่อะไรมั่งก็ไม่รู้แหมพ่นสีนั่นน่ะนั่นน่ะนั่น Tusen takk นี่
Sykkelen der, jeg vet ikke hva som hvor mye jeg har tatt på den. Veier sikkert skikkelig mye. Men jeg så at det kom fugl som krasja i taket.
ร้านแว่นตา ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นร้านเบอร์เกอร์คิงปิด
Burger King.
ไปแล้ว
Har de stengt òg?
ยะ เพราะว่าเขาไม่ ตกลงกันไม่ได้เรื่องค่า เช่า
Den her.
ก็คือเจ้าของเป็นเจ้าของเดียวกันเบอร์เกอร์คิง
Burger King, det står.
เจ้าของตึกเป็นเจ้าของเดียวกันกับตรงนี้แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นข้างนอกตกลงกันไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำต่อ
Fisk.
ลูกค้า ยินไปดูอะไรไปดูไส้กรอกดูอะไรไหมมาดูมา อ๋อมีไส้กรอกด้วยนั่นน่ะ
Der er
เจ้านี้เขาขายตอนช่วงคริสต์มาสน่ะเนี่ยแม่จำได้เนี่ย
Før var det smakstest, så da brukte vi alltid smake på. Kanskje så.
เข้าไปดูดิ มีไส้กรอกมีอะไรลดราคาไหมตัวเองกินไหมล่ะ นี่เดี๋ยวซื้อนี้ก่อน10 โครนเนี่ย
Ja.
เนี่ย10 โครนลดราคาเนี่ยเอาไหมเอาไหมเนาะเอาเนาะเอาเนาะ
Se.
เอาไหม เดี๋ยวเอาให้แม่ นะ10 โครนน่ะเดี๋ยวตัวเองเอาเป็นช็อกโกแลตก็ได้ตรงนู้นน่ะ
Se, kanskje
เนาะ เนาะก็มีส่วนลดเนี่ย
Da.
เขาลดราคา10 โครนจัดไป โคซอง <laughs> ชิ้นละ10 โครน3 ชิ้นแล้วก็อันนี้แม่ยังชอบมากเลยเนี่ย ชอบมากมากมาก <laughs> นี่เลยถ้าคนจะลดหุ่นนะอย่านะอย่านะเห็นทีไรนะน้ำลายสอเลย ที่นี่ไม่ค่อยเห็นที่ถอนเงินนะเพราะว่าสามารถถอนในร้านค้าได้เนี่ยเพิ่งมาเห็นตรงนี้ แล้วมีตรงไหนอีกอะ ที่ถ่ายรูปอะที่ถ่ายรูปสติ๊กเกอร์อะ ไม่มีเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้ที่ถ่ายรูปสติ๊กเกอร์ เขาเอาไปแล้ว ไม่มีแล้วที่ถ่ายรูปสติ๊กเกอร์ ไม่มีแล้ว ชุดชั้นในที่แพงมากแต่ใช้ดีเราเดินไป ตรงนู้นเลยโบสถ์เก่าแก่ เก่ามากเนาะฉายเนาะตรงนู้นน่ะ
Mm.
ตรงนู้นน่ะโบสถ์เก่าแก่นู่นน่ะ
Ja.
โบสถ์เก่าแก่นั่นน่ะ เก่ามากตึกก็ตึกตั้งแต่สมัยสงครามโลก ไปดูอันนี้ฝั่งข้างบนของห้างนี้ เรียกว่า Glass House Glass แปลว่ากระจก House แปลว่าบ้านนะคะทุกคนนี่เลยห้างนี้ ไม่ค่อยมีร้านค้าเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีคน เพราะว่าเสียค่าจอดรถยาวนานมากเลย
Så en statue av soldater.
ตั้งแต่ กี่โมง8โมงจนถึง6โมงเย็นก็เลยไม่ค่อยมีคนมาซื้อของ คนจะเงียบมาก ส่วนมากเร่งจะไปตรงที่นู้นฝั่งตรงที่วงฟู้ดทรัคเรียงตั้งอยู่น่ารักเชียว <laughs> นี่
Delfiner og sånne rare greier.
มาดูร้านเฟรเทคร้านมือสองมาดูร้านมือสองมา ถ้าหน้าร้อนก็จะปลูกดอกไม้เต็มกุหลาบเต็มไปหมดเลยแถวนี้ มาดูร้านมือสองเดี๋ยวไปดูครีมก่อน ดูครีมแม่ก่อน เดี๋ยว อันนี้ร้านขายยา แล้วก็เดินมาทะลุ อันนี้น่าจะเปิดใหม่ โอ้อันเดรียใช่ได้ เก้าอี้เหมือนที่เมืองไทยเลย ทุกคน
Det er sånn gamle bord.
เก้าอี้ เหมือนที่เมืองไทยเลย
Så er det sånn gamle bord. De bruker
โอ้เขาตัดได้สวยมากเลยเนี่ยร้านเนี้ย
Stolene er faktisk gamle. De bruker
เดี๋ยว
gamle bord.
ตัดได้
Musikk, og så selger de sånne her sko, klær og mye.
ชื่อร้านอะไรลอนดอนอะไร
Nei, det er Lodde Barber.
ฮะ
Det er sikkert sånn Det er sikkert bare navn som jeg tenkte å
ฮะ เป็นเสื้อเดรสเสื้อสูท
Jo.
ร้านนี้
Nå kommer det en annen butikk der borte på andre sida.
นะ โอ้ข้างในโอ้ยูฮันเสื้อสูทเดี๋ยวแม่พาป้าป๋ามาตัดสูทร้านชื่อเฟรเท็กซ์ไปร้านมือสองเข้าไปดูกัน นี่มาเลยดูร้านของมือสอง เดี๋ยวน้องเองจะเอาถุงไปหยอดเนี่ย ตู้ตรงนี้นะน้องเองจะอย่างเสื้อผ้าลูกที่สภาพยังดีและไม่ใช้หรือรองเท้าน้องเองก็จะเอามาหยอดใส่ตู้ตรงนี้จะมีตั้งไว้ทุกที่เลย
อันนี้คือตู้ที่ Nokeang ชี้ให้ดูในร้านนะคะ เขาจะมีอันนี้ข้างล่างบ้าน Nokeang เองเขาก็จะมีทุกที่ที่ตั้งไว้ แล้วเราก็ใส่ถุงแล้วก็มัดปากถุงแล้วก็เอาไปหย่อนได้อย่างเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า แต่ถ้าเป็นรองเท้าก็มัดถุงให้เขาดีๆ เขาจะได้ไม่ออกไปรวมกับคู่อื่น จะได้หาเจอทั้งสองข้าง เขาก็จะเอาไปเลือกเอานะคะ
ของเมืองนี้แล้วเขาก็จะเอามาเลือก โอ้ยเนี่ย เสื้อผ้าสวยๆมากเลยเนี่ย ราคาถูกๆยะ
Er det bruktbutikk, hæ? Og alle de der.
นี่ นี่เอาไปดูสิลูกไปดูสิ นี่เขาก็จะเลือกไอ้ที่สวยๆมาแต่เขาไม่ได้ซักนะดูสิ ผมยังมีอยู่โอ้นี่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 เสื้อตัวนี้สวยเดี๋ยวจะดูราคาเท่าไหร่อะ เท่าไหร่อะ399เนี่ย เสื้อยี่ห้อดีๆเนี่ยสโตร์เบิร์กเนี่ย แต่จะแพงมากอุ้ยจาก เท่าไหร่250โครนเหมือนจากคุณยายเลย
Ja, sånn, men hun har en annen sånn du kan trø og sånn.
มีหมวกต่างๆ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูอีกมีหลายร้านอยู่ร้านคุณย่าทำก็มีนะลูกเนี่ยเสื้อสูทเนี่ย
Ja, hvor er det bestemor?
ได้บุตแต่ ร้านคุณย่าทำก็มีเนี่ย
Kan vi dra dit, da? Kan vi dra dit og se?
คุณย่าไม่ได้อยู่เขาปิดเขาน่าจะปิด
Åh.
เขาน่าจะปิด
Det er konfirmasjonsdress.
จะไปดูตรงนู้นนี่ นี่เนี่ย
Her er til skøyter eller ski.
เนี่ย50โคน เนี่ยรองเท้าใส่เล่นไอซ์สเก็ต50โคน เนี่ยรองเท้าเล่นสกีแล้วมาดูอุ้ยภาพวาด อันนี้เท่าไหร่
Alle som ser.
75โคนอุ้ยภาพสวยมากเลยฉาย75โคนเราจะไปวางไว้ไหนดีอะ คนเยอะมากส่วนมากก็จะเป็น ต่างชาติ ไม่งั้นก็เด็กวัยรุ่นที่เขามาซื้อของที่จะแบบซื้อเข้า อพาร์ตเมนต์ที่แบบไม่ต้อง ที่เขาไม่ได้มาอยู่นานอะไรเงี้ย แป๊บๆเขาก็มาซื้อเสื้อผ้า ส่วนมากก็ต่างชาติ คนนอตก็ไม่ค่อยเห็นมีไม่ค่อยมีเลยแหละ ก็ยังก็นานๆ จะ เข้ามาดูที
Hva er der borte?
โอ้ยดูรองเท้าไปดูสินะไปหยิบดูสินะ
Skal vi like?
<laughs> รองเท้าขนสัตว์น่าน ถูก ยังเสื้อเท่าไหร่เนี่ยเสื้อเนี่ยเขาจะมีป้ายของเขา79โครน นี่ เสื้อผ้า อันนี้แพงขึ้นเมื่อก่อนไม่ใช่ราคานี้เมื่อก่อนถูกกว่านี้เดี๋ยวนี้เขาทำได้เขาติดราคาแพงขึ้น แล้วก็มีที่ให้ลองด้วยนะจ๊ะนี่มีที่ให้ลองด้วย อ้าวอันนี้39โคนลดราคาเห็นไหมนี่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 เสื้อเนี่ย39โคน นี่ เอามาดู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  มาดูพวกแก้วพวกอะไร นี่ มาเลือกกันได้เลยนะจ๊ะอุ้ยเนี่ยลายสวยมากเลยฉาย นะลายสวยมากเลยเนี่ย
Gamle.
เนี่ยจานเนี่ย เขาเป็นเซตของเขาใบละ35โครน เนี่ย เนี่ย อันนี้เท่าไหร่ อันนี้95โครนโอ้ สวยสวยสวยเนี่ยแก้วเนี่ยเขาไว้ใส่กินอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย
Hva var oppe her?
ก็ขึ้นไปสิลูก
Ok.
อุ้ยนี่นี่นี่เอาไว้นี่ในแก้วแก้ว อันนี้ก็35โครนเป็นเซตเลย แต่ว่าใบละนะ เป็นเซตเลยอุ้ยรู้แล้วจะซื้ออะไร <laughs> นี่เลย ที่ เขาเรียกอะไรอะที่แบบเวลาเราจุดเทียนแล้วเราจะ ดับเทียนอะเป่าเทียนเราไม่ต้องเป่าเราก็เอานี้จุ๊บใส่35โครนนี่เดี๋ยวซื้อไปให้คุณยายดีกว่า <laughs> ซื้อไปให้คุณยายที่เมืองไทย นี่ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน
Hva det?
<laughs> นี่ไอ้ที่ดับเทียนเนี่ยจุ๊บใส่ซื้อไปให้คุณยายเอา
Ja, der, ja.
ถือเอา ถือเอา <laughs> 35โครน แล้วก็จะมีพวก ช้อนเงิน ใครที่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนี่เลย เขาขัดเรียบร้อย30โครนเอง ใบละไอช้อนอะช้อน30โครน อันช้อนใหญ่70โครน มาดูมาดูข้างบนมาใช้มา ดูข้างบนลูก เขาตกแต่งได้น่ารักมากเลย ไม่ได้มาตั้งนานแล้ว นี่รองเท้า นี่ บาบาทบาทบาทสวย แต่จะได้ไซส์หรือเปล่าไม่รู้ ดูราคาที่เท่าไหร่ โอ้ยจะล่วงใส่หัวซะละมั้ง169โครน ถ้าซื้อราคาเต็มก็แพงนะอุ้ยมีหนังดีๆทั้งนั้นเลย เนี่ย แต่จะมีไซส์เราหรือเปล่า นี่ เนี่ย อันนี้เท่าไหร่อันนี้กี่โครน99โครน เนี่ย ใครที่มีลูกน้อยโอ้โห นี่เดี๋ยวจัดไป นี่เดี๋ยวจัดไปสูงบึบเลย สูงมาก149โครน หนังดีๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน เขาเอา เนี่ยจะเจอรองเท้าตัวเองหรือเปล่าเพราะวันนั้นแม่เอารองเท้าตัวเองอะ เอามา
Hvordan? Det med barnegreier.
อันนี้รองเท้าเดินเขา ยังดีอยู่เลย199เนี่ย เนี่ย รองเท้าหิมะเนี่ยลุยหิมะเดินเขาเนี่ย เนี่ย ยังดีอยู่เลย โอ้
Tok de mine sko her?
ฮะก็แม่ก็เอามาหยอดอยู่อุ๊ยอันนี้สวย อันนี้สวยมากเลยทุกคนน่ารักเชียว นี่ สวยมาก ราคาเท่าไหร่จ๊ะ ไม่เห็นมีราคาบอกเลย129โครนนุ้ยสวย อันนี้ Converse รองเท้า Converse <laughs> ถ้าบ้านเราเนี่ยโคตรแพง เห็นไหมนี่นี่นี่น่าจะดูใน Converse เนี่ย229โครน Converse All Star นี่ ซื้อไปให้ใครดีอะ เนี่ยวัยรุ่นชอบ เนี่ยวัยรุ่นชอบ อันนี้ล่ะอันนี้ใช่ Converse All Star ไหม ไม่ใช่ อันนี้ผ้าปูโต๊ะ ร้านคุณย่าก็มีร้านที่คุณย่าทำงานน่ะ เดี๋ยววันหลังแม่จะพามาเดี๋ยวเขาเปิดก่อน ให้แม่ว่างแม่จะพามาวันที่คุณย่าทำงานน่ะ บางทีเจอหม้อหุงข้าวด้วยไหมเห็นไหมที่เราไปเรดโคชน่ะ เราเจอหม้อหุงข้าวด้วย
Det er det beste når vi er på hytta.
จำได้ไหม อันนี้คุณย่ามี <laughs> ที่บ้านพักตากอากาศ <laughs> มีหนังสือด้วย นั่นอะไร ฮะ เอาสักคู่ไหมใช้ เอาสักคู่ไหมรองเท้าเนี่ย
Nei. Så du skulle ha den her, da?
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยววันหลังจะมาเจาะลึกอีก อันนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย
Hva da?
อันนี้ไปทำอะไรเนี่ ย
Det er sikkert pynt eller noe sånt.
เนี่ยไก่เนี่ยไปทำอะไรเนี่ย
Sikkert pynt eller du kan godteri eller noe sånt her.
Påskegodteri เทศกาลอีสเตอร์ไง เท่าไหร่อ่ะ ดูสิน่าจะแต่ของเขาจะได้ซื้อซะละมั้ง99โครน 50 โครนแล้วนี่ลดราคาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยทุกอย่าง50 โครนข้างล่างเนี่ย รองเท้า เนี่ย
Det der er gratis.
ไหนอันไหน
Ja.
gratis เอาไม้แขวนผ้าใครอยากได้ก็มาเอาไม้แขวนผ้าฟรี
Toma.
เอาไปซื้อ เอาตังไปจ่ายก่อนเดี๋ยวตังก่อนตัง จ่ายตัง <laughs> น่าได้แล้ว <laughs> 35 โครน <laughs> ดูมีเครื่องประดับด้วยนะ นี่ โอ้เรามาเดิน ดูสังกะสีเก่าบ้านเรานะ บ้านเราเอาไปทิ้งดูบ้านเขาดิฝรั่ง ฮะ เห็นไหมฉาย เขามาประดับตกแต่งบ้านดูดีเลยมาทำเป็นกาแฟนะทุกคน บ้าน บ้าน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  ซื้อหม้อหุงข้าวนะแล้วก็ ไม่มีถ่ายไปรอบๆก่อนลูกรุ่น ซิมแม่รุ่นสักตา ไม่มีคนทำงานนะไม่มีคนคิดตังค์นะทุกคน คิดดูว่าถ้าจะขโมยนี่โคตรง่ายเลยนะ เป็นของมือสองถ้าจะขโมยนี่คือเอาไปเลยแต่อันนี้คือเราก็ส่ง เงินเข้าเบอร์นี้อันนี้100 โครนส่งไปแล้ว <laughs> จ้ะ เอ๋ย
Her, de er ferdig fiksa, de her. En PlayStation 3 ligger der.
เหรอ
Ja, men jeg har en PlayStation 3 uansett, så.
เนี่ย เป็นร้านเหมือนละเป็นกาชาดร้านกาชาดทุกคน ได้หม้อหุงข้าวไปแล้วแต่อยากให้ดูว่าของที่เขาเอามาทิ้งนะแล้วมาขายถูกๆนะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เครื่องซักผ้าเนี่ย ตู้เย็นก็มีจ้ะทุกคน น่ะเครื่องซักผ้าเยอะเลย เนี่ยอันนี้คือเขาให้ฟรีหมายถึงว่าไอ้ กาชาดเนี่ยสภากาชาดเนี่ยเขาได้มาฟรีหมายถึงว่าถ้าเกิดเราอยากทิ้งของอะไรเงี้ยเราก็โทรให้เขาไปเอามาพอเขาไปเอามา ส่วนมากก็จะเป็นของดีแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะทุกคนพอเขาไปเอามาปุ๊บเขาก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เราก็มาดูเราอยากได้อะไรเราก็มาเลือกเอาของถูกๆ50 100โครนเนี่ย PlayStation ก็มีนะทุกคนเนี่ย มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยส่วนนกยังได้หม้อหุงข้าวไปแล้วแล้วก็เวลาจะจ่ายตังค์นะไม่มีคนคิดตังค์แล้วไม่มีคนมาคอยดูว่าจะเอาอะไรไปมั่งนะเนี่ยเราก็ เข้าเบอร์นี้เลย ส่ง เงินเข้าเบอร์นี้มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ไมโครเวฟก็มีนะตู้ไมโครเวฟเนี่ยเตาไมโครเวฟทีวีก็ยังมีเนี่ย บนเริ่มเลย
Sykkel.
เนี่ย
Bortsett
เนี่ย
fra alt.
เนี่ย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้ไกด์ตัวน้อยๆฉายนะครับ แล้วก็เดี๋ยว Nokeang พาไปดูร้านคุณย่าที่คุณย่าทำอยู่นั้นร้านมือสองเหมือนกันของถูกกว่านี้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า